สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับในช่อง Mister Surachai Channel นะครับ ผมบอลนี่เอง ก็วันนี้นะครับจะมาสอนเพื่อนๆทุกคนใช้ ตัว Plugin เอ จี เอ็ม แบบละเอียดนะครับ วันนี้ก็คือจะมา แนะนำหรือว่าจะมาเขาเรียกว่าสอนวิธีใช้แล้วกันเนาะ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู ตัวนี้นะครับแบบละเอียดจิ๊บเลย ตัวนี้เนาะ เอ จี เอ็ม นี่นะครับ Amper Guitar Martin นะครับ ตัวนี้ Martin Martin ไม่ใช่ Marin เนาะ เออ เราชอบอ่าน Marin Martin นะครับ ตัวนี้ ก็เราก็ก่อนอื่นที่เราจะใช้ตัวนี้ครับ อันดับแรกเราก็ต้องรู้ว่าวิธีการสั่งงาน ที่จะสั่งงานว่าให้มันตีมันดีดยังไงนะครับ ก่อนอื่นเราก็ต้องรู้ด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าคือมันจะไม่เหมือน plugin ตัวอื่นที่เราสามารถเขียนเมโลดี้เข้าไปแล้วก็ให้เล่นให้ตีไปเลยอะไรเงี้ย เพราะตัวเนี้ยมันจะเป็นเขาจะมี pattern มีอะไรให้เราพร้อมเลย แล้วก็มีการดีดขึ้นลง แล้วก็ ระบบ มิติต่างๆที่ทางโปรแกรมเขาเซตมาให้ให้มันสมจริงเนาะ ก็เราก็มาดูเลยว่าวิธีใช้ใช้ยังไงบ้างเนาะ อันดับแรกนะเพื่อนๆทุกคนก็ทำการ เดี๋ยวก่อนผมจะปรับความเร็วไปที่ หกสิบห้า เนาะ ช้าๆ หลังจากนั้นนะครับ เราก็ทำการลากไอ้ตัว plugin เข้ามาในในแท็บตรงนี้นะครับ พอเราลากเข้ามาเสร็จเราก็มาเพิ่มแท็บสักหน่อยนึง ผมจะเพิ่มเป็น อะคูสติก เพิ่มไว้เฉยๆนะครับ ก็ไม่ไม่ได้แล้ว คลิปนี้ก็คือจะไม่ได้แบบมาเขียนมามาทำเพลงมาอะไรหรอก ก็คือจะมาสอนใช้ตัว plugin ตัว เอ จี เอ็ม เนาะ ก็สำหรับเพื่อนๆที่เปิดมาแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค เดี๋ยวแท็บนี้ผมขอซ่อนไว้ก่อนนะ เพราะว่ามัน มันหน้าจอจะได้แบบมีให้ดูกว้างๆเนาะ ก็คือผมก็จะทำการเปิดไอตัว อันดับแรกเราเปิดตัวนี้ก่อนเราเราคลิกในแถบแล้วก็คลิกขวาเปียโนนะครับ ไอ ผมก็จะเอามาแอบไว้ข้างๆนี้เนาะ ทีนี้ผมก็จะทำการคลิกตัว เอ จี เอ็น เอ จี เอ็ม เว้ยผู้ไม่ซัดด้วยผู้ไม่ซัด โอเคเนาะ พอเราเปิดอย่างนี้ขึ้นมาเนี่ย อันดับแรกก่อนที่เราจะเขียนเนี่ย เราก็ต้องมารู้ว่าอะไรคืออะไรก่อนเนาะ เดี๋ยวเรา ผมจะแปะไอ้ ตัวนี้ อันนี้คือผมได้ไปรีดมาละ ได้ไปแบบ ลองเขียนลองผิดลองถูกมาละ ก็ทำการรีดมาให้ดูได้ประมาณนี้เนาะ อันนี้ตั้งแต่ ซี สาม ไปจนถึง เอ่อ บี สี่ นะครับ อันนี้จะเป็น จะเป็นตัว จะเป็นคอร์ด จะเป็นคอร์ดตัวนี้นะครับ จะเป็นการเลือก จะเป็นการเลือกคอร์ดที่เราทำการรีไว้ในช่องนี้ อ่ เนี่ยครับตั้งแต่ ซี สาม ถึง บี สี่ นะครับ เอามาก็คือมันจะเป็นในส่วนนี้เนาะ โอเคต่อไปเราก็ไปดูส่วนต่อไปเลย เนี่ยจะไป ซี ห้า ก็ ซี ห้า ชาร์ตนะครับก็จะเป็น pattern ที่หนึ่งและสอง มันก็หมายถึงว่าเป็นส่วนนี้นะครับหนึ่งและสองมันก็เป็น pattern นี้ นี่ pattern ตรงนี้ เนี่ยครับ ผมลองเล่นดู อ่าเดี๋ยวเล่นนะ เนี่ยจะเป็น pattern การตีเป็น pattern การตีตรงนี้นะครับ อ่า แล้วก็ต่อไปจะเป็น ดี ห้า ก็จะจะเป็นการดีดเปล่าๆคือสายหกนะครับ ดี ห้า ก็คือตรงนี้ สายหก นี่สายนี้ สายหกตรงนี้นะครับ อ่า ต่อไปก็จะเป็น อ่าตัว pattern สาม D sharp ห้าเป็น pattern สามนะครับ แล้วก็ส่วน อี ห้า อี หก เนี่ยจะเป็นการดีดสายห้าและสายสี่นะครับ อ่า ตัว อี ห้า กับตัว เอฟ ห้า ก็คือจะเป็นดีดสายห้าสายสี่ แล้วก็ตัว G ไอตัว F sharp ห้าเนี่ยจะเป็น pattern ที่สี่นะครับ ตามมาก็จะตัว ไอตัวคีย์ที่ จี ห้า ก็จะเป็นการดีดสายสามดีดเปล่านะคือดีดสายสามเปล่านะครับ ต่อไปเป็นเป็นตัว G sharp ห้า ก็จะเป็นการเรียกใช้ pattern ที่ห้านะครับ ต่อไปเป็นเอ่อ เอ ห้า ก็จะเป็นการดีดสายสายที่สองนะครับ ดีดเปล่าๆนะครับที่สีส้มๆที่ผมมาไว้ให้นี่นะครับ ต่อไปตัว A sharp ห้า ก็จะเป็นการเรียกใช้ pattern ที่หกนะครับ แล้วก็ บี ห้า จะเป็นการดีดสายเปล่าคือสายหนึ่งนะครับ ต่อไปก็ลงมาข้างล่างนะเอ่อเมื่อ ไอตัว ซี หก ก็จะเป็นการดีดลงตั้งแต่สายที่ห้าไปยังหนึ่งนะครับ คือห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง คือดีดลงเปรี้ยงก็คือตั้งแต่ห้าไปยังหนึ่งอ่ะ แล้วก็พอ C sharp หก ก็จะเป็น pattern ที่เจ็ดนะครับ แล้วก็พอตัว ดี หก ก็จะกลายก็จะเป็นการดีดลงแต่ว่าจะดีดตั้งแต่สาย สี่ สาม สอง หนึ่ง อย่างเดียวนะครับ ส่วนไอตัว D D sharp หกนี่นะครับ จะเป็นการเรียกใช้ pattern ที่แปดนะครับ ลงมาก็จะเป็น อี หก ก็จะเป็นการดีด ดีดขึ้นตั้งแต่สายที่หนึ่งถึงห้านะครับ ต่อไป เอฟ หก ก็จะเป็นการ mute สายสองนะครับ แล้วก็จะเป็น mute สายสามก็คือตรงนี้นะครับเพื่อนๆ ตรงเนี้ย mute สายสอง mute สายสามนะครับ โอเคเนาะ เรามาดูตรงนี้ก่อนเดี๋ยวผมจะมา ลองสอนทำในโปรแกรมแล้วกัน ตอนนี้คือเรามาดูคีย์ก่อนว่าเราคีย์อะไรใช้ทำยังไงบ้างก่อนเนาะ พอพอเรามามาตรง จี หก นะครับจะเป็นการดีดขึ้นแล้วก็บวกกับนิ้วสายนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะว่างตัวที่ผมเขียน เอ็น เอ นี่ก็คือมันจะว่างเปล่าแล้วก็ตัวที่ไม่ได้ใส่มันก็จะคือไม่มีนะฮะ เอ หก มันก็เป็นการดีดเหมือนกัน แล้วก็ ดี เจ็ด จะเป็นการเปลี่ยนโหมดนะครับก็คือเปลี่ยนตัวเนี้ยครับเปลี่ยนโหมดเนี่ยครับ เนี่ยครับเปลี่ยนโหมด โอเคเนาะต่อไปก็จะเป็นตัว ตัวเอ่อเขาเรียกว่าเป็นจังหวะเป็นการเกาแบบออโต้จังหวะที่เป็นจังหวะที่หนึ่งและสองอ่ะ ก็คือตรงนี้เพื่อนๆ เอ่อเดี๋ยวผมจะลองกดให้ดูนะ มาเป็นตัวที่ เอ แปด แล้วก็ ชาร์จแปดเนาะ นี่เนี่ย เดี๋ยวนะเจ็ด เนี่ยตรงเนี้ย มันเหมือนเป็นการเล่น demo ของเขาเฉยๆครับไอตัว ถ้าเราจะเรียกว่าเล่นเล่นเล่น demo ในในโปรแกรมเลยก็ได้เนาะคือผมก็ไม่รู้จะใส่เองผมก็เลยใส่ว่าจังหวะหนึ่งสองเฉยนะครับ ก็ลักษณะก็ประมาณนี้เนาะ ก็เดี๋ยวจะมาเอ่อตอนแรกเนี่ยจะมาตีคอร์ดก่อนอ่าจะมาตีคอร์ดให้เพื่อนๆทุกคนดูหรือว่า วิธีสั่งให้ตีคอร์ดตียังไง แต่ว่ามันก็คลิปอื่นๆที่ผมเคยทำก็คือมันก็จะมีแบบเบื้องต้นแล้วเนาะแต่ว่าตอนนี้ก็คือเรามาดูตั้งแต่แบบเริ่มแรกมาอีกครั้งเนาะ โอเคการตีคอร์ดนะครับการสั่งให้โปรแกรมเล่นคอร์ดก็คือ อันดับแรกเราต้องมากำหนดคอร์ดว่าเพลงของเราเราต้องการเราต้องใช้คอร์ดอะไรบ้าง นะครับแล้วก็ในที่นี้ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆจะเป็น C A minor นะครับผมก็จะเปลี่ยนเป็น minor แล้วก็ D D ก็จะเป็น D major นะครับ แล้วก็เป็น G เป็น G major นะครับ แล้วในในส่วนที่เป็นเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าเนี่ยเอ่อก็จะเป็น ช่วงคอร์ดที่เป็นคอร์ด นอกขอบกลางแล้วขอบในนะครับสมมติว่าผมเลือกเลือกไปสามอ่ะสังเกตว่าเขาจะมาแสดงว่าเออมันต้องมาเล่นตรงนี้นะ เนี่ยครับถ้าผมเลือกเป็นสองเห็นไหมเขาจะมาเลือกตรงนี้ ถ้าใครที่แบบอยากจะได้เสียงที่แบบแหลมๆหน่อยก็เลือก เลือกสองก็ได้อ่ะอันนี้ผมจะเลือกเป็นสองให้หมดเลยก็ได้ อ่ะ โอเคผมเลือกนี่เสร็จแล้วเนาะ ก็ พอเราเลือกเรากำหนดคอร์ดที่เราต้องการเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆอยากจะปรับอะไรในในตัว เอ่อ plugin ก็ปรับไปนะครับ พวกนี้จะเป็นเสียงอะไรต่างๆ ผมก็ไม่ได้ศึกษามาเนาะ ก็มาลองมาดูวิธีใช้ตอนนี้ โอเค ผมกำหนดคอร์ดตรงนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ มาที่ตัวเอ่อโปรแกรมของเรานะที่เราจะเขียนนะครับ ผมก็เลื่อนมาที่ตัว ซี สาม เนี่ย ตัวแรกตัวนี้จะเป็นตัวกำหนด กำหนดคอร์ดที่หนึ่งนะครับ คือผมจะให้เล่นเต็มห้องก็คือเป็นคอร์ด C เลย ผมก็จะลากยาวอย่างนี้เลย ต่อไปเป็นคอร์ด A นะผมก็จะลากอย่างเงี้ย A B สี่ห้องก็จะเป็นมันโปรแกรมมันจะเล่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ก็จะเป็น C A minor แล้วก็ เดี๋ยวเปลี่ยนไปนี่เป็น F ก่อนเนาะ F major แล้วก็ G นะครับ เราเราลองมาดูก่อน อ่า เดี๋ยวนะพอเขาเลือกหนึ่งเลยใช่ป่ะ เดี๋ยวนะ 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 โปรแกรมมันยัง โปรแกรมมันยังไม่ได้เริ่มทำงาน เดี๋ยวผมเลือกถูกไหมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึง อันนี้ผมคลิกขวาเปียโนเนาะ เอ่อ ก่อนจะไปเลือกตรงนี้ให้เรา กดไปที่รูปปิ๊กลูกนี้ก่อนนะครับ นี่ที่เป็นรูปสัญลักษณ์ตัวปิ๊กนะฮะ แล้วก็ลองลองกดดู โอเค เล่นได้ปกติเนาะ ทีนี้ผมก็เนี่ยสังเกตว่าพอเรามากดกดตรงนี้นะครับเพื่อนๆ เนี่ยสังเกตว่าพอผมกด เขาจะ select ให้นะ จะมีเสียงในการเปลี่ยนคอร์ด แน่โอเค นี่แสดงว่าคอร์ดเราถูกต้องแล้ว ต่อไปนะเราจะทำการ ดีดนะครับ ก็คือดูว่าเราจะต้องการดีดยังไงบ้าง ก็ดูตรงนี้นะครับ จะเป็นการดีดขึ้นขึ้นลงลงยังไง ก็อยู่ที่เรา ต้องการเนาะ ก็ผมก็จะต้องผมต้องการแค่ดีด ต้องการดีด คอร์ดตั้งแต่สายที่ห้าไปก็คือ ตัว ซี หก ไปที่ ซี หก ครับ นี่ นี่เดี๋ยวผมจะ ซี หก ซี หก นะ เดี๋ยวเราขยายหน่อยนะครับ คือลักษณะการดีดดูนะ เดี๋ยวเดี๋ยว คือ เอ่อ อันนี้คือจะเป็นการดีด ดูนะครับ มันต้องมีแบบขึ้นลงขึ้นลงด้วยเนาะ แล้วก็มาดูตรงนี้ เดี๋ยวนะ เนี่ยประมาณนี้ประมาณนี้ ก็คือผมก็จะทำการ copy มานี่ ก็ดู คือสังเกตว่าเราจะสังเกตว่าเสียงมันมัน มันแบบเปลี่ยนคอร์ดไม่ทันเนาะเราขยับอันนี้ไปข้างหน้าหน่อยนึงนะครับ เพื่อให้เวลาตัวคอร์ดมันเปลี่ยนก่อนแล้วก็ค่อยลงด้วยการดีดนะครับ เนี่ย ถ้าเกิดเราเราไม่ขยับเนี่ยก็คือโดยปกติที่เราเล่นกีตาร์เนาะเวลาเราดีดเนี่ยคอร์ดเราต้องมีการเปลี่ยนก่อนแล้วไอ้จังหวะดีดมันถึงจะลงนะครับ และทีนี้ให้เรานึกถึงความเป็นจริงเนาะ เราก็ขยับแบบนี้ก็ได้ครับ เนี่ยขยับมาขยับมาช่องช่องนึงนะครับคือ มันจะทำให้โปรแกรมมันเล่นเหมือนจริงขึ้นนะครับ ถ้าเกิดว่าในจังหวะที่เราเล่นเนี่ย คือเราต้องการให้มีการมิวอ่าเหมือนตี เนี่ยเราอาจจะใส่จังหวะนี้ด้วยก็ได้นะ จังหวะ เนี่ย ใส่จังหวะนี้เข้าไป เนี่ยคือเราเราใส่ เราจะใส่เหมือนเป็นการตีให้แบบมีการมิ้วสายนิดนึงนะครับมันจะได้เหมือนจริงนะครับ เราขยับมาช่องที่สองนี้เนาะ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนๆก็ถ้าเราวันนี้เสร็จแล้วเราก็ทำการคัด ลากมาเลย อ่าเราก็มาดูว่าเขาจะเล่นยังไง เนี่ยสมมติว่าถ้าเพื่อนๆบอกว่าเอ้ยคอร์ดเสียงมันแหลมไปเนาะเราก็เปลี่ยนไปเป็นห้องที่เอเป็นคอร์ดนอกก็ได้นะครับ เนี่ยอ่าเรามาเล่นดูอีกรอบหนึ่ง โอเค นี่ก็จะเป็นการ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นการตีคอร์ดเนาะ ก็คือแล้วก็จะมีการแบบเหมือนเวลาเราสั่งให้ตัว เอ่อ ให้เป็นการเกากีตาร์นะครับ เกาจะเป็น สี่ สาม สอง หนึ่ง อะไรก็แล้วแต่นะครับ ก็ การเกาของเราก็จะเป็น มันก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกันนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวผมจะทำการ duplicate ห้องที่เป็น คอร์ดนี้เนาะ ขยับมาช่องนึง แล้วก็การเกาของเรานะครับ เราก็มาดูตรงนี้ก่อน เราต้องการเกา เอ่อ สี่ สาม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง เนาะ ถ้าเป็นคอร์ดที่เป็นตัว root ที่เป็นตัว ต้นตัว root นะครับ คือเช่นคอร์ด C เนี่ยผมจะ เริ่มที่สาย ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง อ่า เราก็มาดูในโปรแกรมกันเลย มันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เดี๋ยวจับคอร์ด C ก่อนเนาะ C แล้วก็จะดีด ห้า สี่ สาม สี่ สอง หนึ่ง ห้า สี่ สาม สี่ สอง หนึ่ง เนาะ เออ จะประมาณนี้ อ่า เราก็มาดูในห้องที่ห้านะครับ เราทำการเขียน ห้า ก็คือสายที่ห้านะครับ จะเป็น อี ห้า นะครับ อี ห้า ของเราอยู่ไหนเอ่ย ลงมาข้างล่างนี่ครับ นี่ อี ห้า เราตรงนี้ ขยายหน่อยนะครับ อี ห้า จะเป็น ห้า เอ่อ สาย สี่ ก็จะเป็น เอฟ ห้า นะครับ เดี๋ยวขยับไปหน่อยนึงก่อน เนี่ยจะเป็นประมาณนี้เนาะ ก็จะเป็น เดี๋ยวเราดูนี่ เนี่ยมันจะประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะเอาให้มันเต็มช่องแล้ว อ่า นี่ เนี่ยเราก็ คัดลอกมาเลยครับ จังหวะเดิม คือถ้าเป็นคอร์ด A minor นะครับ ผมจะเริ่มให้เขาดีด ตัวสายที่ เนี่ยก็คือ เดี๋ยวผมจะคัดลอกตรงนี้มาเนาะ เนี่ยเอามาไว้ตรงนี้ เราก็คอร์ด G เหมือนกัน เนี่ยเออเราก็มาดู เนี่ยประมาณนี้เนาะ อันนี้คือเราจะมีทั้งการตีคอร์ดแล้วก็การ เกานะครับอ่า เนี่ยประมาณนี้ก็คือการใช้งาน อันนี้ก็คือจะเป็นการใช้งานเบื้องต้นนะครับที่ ที่ว่าสามารถใช้งานได้ สมมติว่าถ้า เเราบอกว่าเราจะใช้ pattern ที่เขามีให้ในการตีนะครับ สมมติว่าต่อไปที่ผมจะเป็นการใช้ pattern ของทางโปรแกรมที่เขามีให้เนาะผมก็จะใช้คอร์ดเดิมเหมือนกัน เนี่ย ซูมไปก่อน pattern ของเรานะครับ ก็คือจะว่าจะใช้ pattern เรามาดูก่อนนะ pattern ที่หนึ่ง pattern ที่สอง โอเคผมจะใช้ pattern ที่สองนะครับ ผมก็มาดูตรงนี้ pattern สองนะครับ จะเป็น C sharp ห้านะครับ อ่าผมก็จะมาดูตรงนี้ C sharp ห้า อยู่ตรงไหนเอ่ย อ่าห้องที่ เก้านะครับ C sharp ห้า นี่นี่ C sharp ห้านี่ เต็มหนึ่งห้อง อย่างนี้เลยนะสี่ห้องก็คือแค่เนี้ย ก็เรามาดูดูตรงนี้นะ เอ่อตรงนี้เราต้องทำการขยับไปข้างหน้าเหมือนกันนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ขยับเนี่ยเขาจะเปลี่ยนคอร์ดไม่ทันให้เรานะ เดี๋ยวก่อนนะ ขยับไปข้างหน้าหนึ่งช่องนะครับ ประมาณนี้ เนี่ย โอ้โหเลยไปเยอะครับ โอเค ฟังอีกรอบ ตรงนี้ เนี่ยสังเกตว่าถ้าเราเรียกใช้ pattern เนี่ยมันจะ คือมันจะง่ายกว่า แล้วก็เราแทบไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับ ก็ pattern ตัวนี้ก็จะมีสำเร็จรูปให้เราใช้นะครับ ถ้าใครที่อยากจะ หา pattern อื่นๆนะครับ เราสามารถเรียกดูตรงนี้ได้ตรงที่เป็นลูกศรชี้ขึ้นเนี่ยนะ ตัว pattern ตรงนี้นะครับ เนี่ยเราสามารถไปเลือกแล้วก็ลองกดฟังดูว่าเราชอบแบบไหนนะครับ ก็จะมีทั้ง metal แล้วก็แบบป๊อปแล้วก็ country หลายอย่างนะครับ <coughs> ก็ลองมาใช้ pattern นี้ดูว่าจะมี pattern ที่ถูกใจหรือเปล่า ก็ เดี๋ยวนะอีกตัวนี้ก็ปาไปแล้วกี่นาทีเอ่ย ยี่สิบสอง นาทีแล้วครับก็ค่อนข้างนานแล้วเนาะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็คงจะล่ำลาเพียงเท่านี้เนาะ ใครที่เรามาใช้ plugin ตัวนี้แล้วไม่เข้าใจอะไรไงก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้นะครับ แล้วก็ เพื่อนๆที่เข้ามาใหม่นะครับ ถ้าได้เห็นคลิปนี้แล้วชื่นชอบคลิปนี้เราช่วยกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ส่วนคลิปหน้าเราจะทำเกี่ยวกับเราจะสอนใช้โปรแกรมอะไรหรือ plugin ตัวไหนนะครับ ก็สามารถ ติดตามได้ในช่องผมได้นะครับ แล้วก็ ใครเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดไอ้ลิงก์ไอ้รูปตัวนี้นะ ตัวเนี้ย ไว้ใต้ description นะครับแล้วให้เพื่อนๆทุกคนโหลดไปใช้นะครับ แล้วไปศึกษาดูนะครับว่าตรงไหนยังไงก็อันนี้จะเป็นการทดลองเอ่อด้วยตัวผมนะก็ไม่ได้ว่าจะ ไป แบบทำเป็นโปรขนาดนั้นนะครับถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ เอ่อเจอกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะคลิปนี้ก็คงจะล่ำลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ